เข้าใจผิดกันหมด คู่นี้ยังไม่ใกล้แต่งงานขอเก็บเงินก่อน ความรักยังคงหวานต่อเนื่องสำหรับการทัศนะและแฟนสาว แพมมี่ สุธิดา ที่มักมีโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้เห็นผ่านโซเชียลอยู่เสมอค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งคู่ถูกจับตาหนักหลังมีภาพคู่หวานละมุนในลุคคล้ายพรีเวดดิ้งจนหลายคนนะคะลุ้นข่าวดี ล่าสุดนะคะหนุ่มกานต์ก็ได้ออกมาเปิดเผยชัดเจนว่าภาพดังกล่าวไม่ใช่การถ่ายพรีเวดดิ้งแต่อยู่ในช่วงตั้งใจเก็บเงินสร้างอนาคต พร้อมแซวขอผู้ใหญ่ช่วยติดต่องาน เพราะอยากเก็บเงินแต่งงานและวางแผนชีวิตให้มั่นคงก่อนค่ะ เรียกได้ว่าความรักของกานต์และแพมมี่คือนิยามของคู่รักที่สู้ไปด้วยกันค่ะ การที่เขายังไม่รีบแต่ง แต่รีบหาเงินสร้างอนาคต คือการเตรียมตัวเป็นหัวหน้าครอบครัวที่น่าชื่นชม และเชื่อว่าวันที่มีข่าวดีจริงๆ แฟนๆ คงพร้อมและร่วมยินดีกันอย่างถล่มทลายอย่างแน่นอนค่ะ แม้ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะคะ ผู้ใหญ่ท่านไหนเห็นใจความรักของน้องๆ ก็อย่าลืมส่งงานให้หนุ่มกานต์รัวๆเลยนะคะ จะได้เห็นพรีเวดดิ้งของจริงเร็วๆค่ะ